ข้ามมาที่เกาหลีกันต่อนะคะกับฮันโซฮีคนนี้นี่โด่งดังจากบทแซบ
นะฮะ อืม ชอบมากเลยอะ
ที่เป็นเมียน้อยใช่ไหม
ใช่
อ่า
ชอบมากเลย
คือตอนนี้เนี่ยก็เตรียมจะมีผลงานใหม่แล้วนะคะ
อืม
ซึ่งเขาบอกให้สังเกตดูดีๆนะ หน้าเหมือนใครสักคนในวัยเยาว์อ่ะ ดู
อ๋อเออถ้าเกิดภาพนี้ก็ก็ได้อยู่
<laughs> เหมือนไหม
เหมือนเหมือนเหมือน
เรียกว่าสวยสะกดแม้รับบทร้ายจนโด่งดังมาตั้งแต่บทเมียน้อยในซีรีส์ The World of the Married Couple นะคะ ล่าสุดค่ะฮันโซฮีดาราสาวดาวรุ่งจากเกาหลีใต้วัย ยี่สิบห้า ปี ก็สร้างความฮือฮาอีกครั้งเมื่อปรากฏตัวในฐานะพรีเซนเตอร์คนล่าสุดของแบรนด์เครื่องประดับ Stonehenge ร่วมกับเจสซี่แรปเปอร์หมวยกิมจิอินเตอร์ตัวแรง เพราะงานนี้ฮันโซฮีไม่ใช่แค่สวยใส จนหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ต้องเคลิ้มแต่ลุคล่าสุดนี้ชาวเน็ตนะคะชมว่าเธอดูสวยบริสุทธิ์ไม่แพ้ซงเฮเคียวนะคะนางเอกรุ่นพี่ในวัยเยาว์กันเลยทีเดียว
แต่มุมนี้ได้อยู่นะ
อืม
ส่วนใครที่คิดถึงผลงานของนักแสดงเธอคนนี้ครับ ก็รอลุ้นผลงานการแสดงนำเรื่องแรกของฮันโซฮีกับเรื่อง Thought I Know It ครับ ที่ดัดแปลงมาจากเว็บตูนหรือว่าการ์ตูนออนไลน์ชื่อเดียวกัน หลังจากเมื่อเดือนกันยายนเนี่ยก็มีข่าวว่าฮันโซฮีและก็ Song Kang จากซีรีส์ Love Alarm เนี่ยต่างได้รับข้อเสนอให้มาสวมบทนำในผลงานเรื่องนี้ที่กำหนดลงจอทางสถานี เจ ที บี ซี ในปีหน้าครับ แต่ก็เรื่องนี้ก็แซ่บจริงอ่ะ
สวยเนอะ อืมไม่ได้ดูไม่ได้ดู
เออ ดีดู
ดูแล้วจะโมโหไงเลยไม่อยากดู
เหรออ๋ออืม
<laughs> ข้ามดีกว่า พักดีกว่า
ครับ